มื้อนี้พี่น้องได้อิหยังกินจ้า มาคลิปนี้นะคะ ฟ้าใสสิพาพี่น้องนะคะ มาเฮ็ดกลั่นหนังวัวค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดหลายคลิป ถ่ายรูปก็หลายรูปหลายเทื่อลงแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้พาพี่น้องมาปรุงกันเลยจ้า มาค่ะ มาปรุงกัน อันดับแรกนะคะ เฮาได้หนังต้มมาแล้ว เฮาก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ แบบนี้จ้า ฟ้าใสก็จะใส่อันผงนัวจ้า 2 ช้อน แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ นิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลค่ะ ฟ้าใสจะเฮ็ดมันออกหวานนัวแล้วก็เผ็ดนะคะ พี่น้องคะ แล้วแต่คนชอบเลยเด้อ หลังจากนั้นนะคะ เฮาก็จะมาตำเครื่องค่ะ ตำเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ เฮาก็เอาใส่เลยค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีเครื่องก็ใส่พริกแกงนะคะ แล้วก็พริกแกงเจ้านี้นะคะ เป็นคนปักษ์ใต้เฮ็ดนี่ ซื้ออยู่ตลาดแซ่บแฮงพี่น้อง เขาตำแบบเข้าเครื่องดีนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็คนๆๆๆ ค่ะ ให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเฮาก็เอาเครื่องนะคะ ที่เฮาตำนะคะ ลงไปเลยจ้า ฟ้าใสจะใส่เป็นบักพริกแห้งค่ะ ตำเป็นตำหยาบนะคะ อยากจะบอกว่ารสชาตินี่คือเผ็ดมากทุกคน พริกแห้งนี่เป็นหยังที่แบบเผ็ดแล้วก็ออกฮ้อนนะคะพี่น้อง มาค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งกันเด้อจ้า ก็ง่ายๆ ค่ะ เมนูง่ายๆ เสร็จแล้วก็สิเติมน้ำนะคะ เติมน้ำประมาณส่ำ เฮาบ่ต้องใส่หลายนะคะ ส่ำหนังท่วมหนังนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็จะคนให้มันเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เป็นจั่งใดพี่น้อง สีสันแดง เริ่มแดงแล้วพี่น้อง แดงสุดยอดเลย คนพริกแกงให้มันเรียบร้อยนะคะ ให้มันแตกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปค้างเตาเลยค่ะ อ้าว เติมรสดีหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง <laughs> เหลือบไปเห็นรสดีก็เติมรสดีหน่อยหนึ่งค่ะ อยากจะบอกว่าเฮ็ดแล้วนะคะ กินกับข้าวเจ้านะคะ คือเป็นอิหยังที่แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องคะ แซ่บมากเลยนะ นี่ พี่น้องเบิ่งความเดือดของมัน คือเอาส่ำนี้พอนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะ ราดข้าวสวยกินเลยจ้าพี่น้องจ้า ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า